สบายดีทุกคนมืนน่อนีพบกับสองเผาภาษาอีกแล้วมากินกับต่ำเขาเปียกเดอ้อยืออ้อเลยมื่อนี้ฮะเนาะเป็นตาแซบคักแล้วก็มีพักสดกินกับเบนนิ่อนี่กินผู้เดียวได้สบายดีพบกับสองเผาภาษา น,นี่เข้ามากินต่ำเขาเปียกเด้อเนี่ยเดี๋ยวย่วาเขากะพักซดดุดด,ดลงคลิปเนาะนคือเกาคือเดิมอยู่บอกหรือแนวใดมามาลงมือกันเลยบอกว่าลายหินอันนี้ก็กักงโมงนะนี่11โมงอ่ะอันนี้คือข้าวเสาหลังที่จ้า โอ้ยหลังจา้าห่างหายไปโดนบอได้ลงคลิปเลยซ่วงเลยค้านเทศค้านลงคลิปมันนี้ขึดหมึกกันเลยมามาอัดคลิปกินให้เบิง้งบอทนัดข้างนี้ อืมอือมมาด้วยทุกคนกินนั้งกันแซ่บแซมแหงอืมจมูกกรบกรดเส้นกันกันเหนียวเนี่ยบอร์ใล้าง ลวกแล้วก็ต่ำเลยห้างหายไปโดนขึ้นฮอดกันอยู่ยบ่ เส้นเหนียวคโ่ะขนะอืมแตงกัตริย กินมงนี้อีหยังกับแซมหมดพิดอืมอืม จะหากมีเสียงมันแซะหรือเสียงดังค่ะพอโทษน้ำไหลไหลเ้ยเป็นเสียงปั๊มน้ำเฮ้ยเฮ้ยไปกิน,น้ำกันต่ำให้เป็นเพชรแห้งบบขคือดามันชีเพชรแบบนี้ ให้สก hey, ัดนแรกคลิปนี้ก็จะเพียงคนเดียวแคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ชาวพาวคนนี้จ้อกล่าวขอบคุณจ้าัลโหบาย